หนังสยองขวัญเกรดบีวันนี้มาแนะนำเรื่อง Fright Night นะครับ คืนนี้ผีมาตามนัดนะฮะ เป็นหนังออกฉายปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ เรื่องราวก็ประมาณเด็กหนุ่มนะครับ ที่ชื่อว่าชาลีนะฮะ ได้สงสัยเพื่อนบ้านที่ย้ายมาใหม่นะครับ ว่าเป็นแวมไพร์นะฮะ ก็ได้ไปให้ขอความช่วยเหลือจากนักปราบผีกำมะลอนะครับ มาช่วยกันปราบผีนะฮะ เนื้อเรื่องก็ประมาณนี้นะครับ ดี วี ดี นี้เป็น ดี วี ดี โซนสามนะครับ มีซับไทยนะครับเนี่ยหนังเรื่องนี้เป็นหนังแวมไพร์ที่ผมชอบที่สุดเลยครับ ให้อันดับหนึ่งครับ คือเรื่องนี้ครับ คือชอบตั้งแต่หน้าหน้าปกใบปิดหนังมาเลยนะครับ เห็นดูครับการวาดภาพของคนออกแบบนะครับ ดูนะเป็นบ้านสองชั้นนะครับเนี่ยฮะมืดๆหน่อยแล้วก็จะมีเงาตรงกลางของของเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยฮะแล้วก็แสงสีแดงออกมาจากหน้าต่างนะครับ แล้วข้างๆของบ้านก็จะเป็นต้นไม้ครับ โทนทึบๆดำๆนะครับเนี่ยเงาดำๆแล้วก็เหนือจากบ้านมาจะเป็นเมฆนะครับ ที่วาดลวดลายให้เป็นรูปตรงกลางเป็นแวมไพร์แยกเขี้ยวนะครับ แล้วข้างๆก็จะเป็นพวกหมาป่ามนุษย์หมาป่านะครับ แล้วก็เป็นพวกแวมไพร์แยกเขี้ยวปลิวเป็นเมฆนะครับ แล้วก็อยู่ตัวหนังสือ Fright Night ก็คืออยู่บนเหนือกับรูปแวมไพร์เนี่ยนะครับ สีส้มๆนะครับ แล้วก็มีชื่อดารานะครับคริสแลนดอนลอดดี้แม็กแม็กโดเวลนะครับ แล้วก็อแมนดาเบียร์นะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ กำกับโดยทอมฮอลแลนด์นะครับผู้กำกับเดียวกับชักกี้นะครับชายเพภาคหนึ่งนะครับเนี่ยดูด้านในนี่ครับ เป็น ดี วี ดี สองหน้านะครับเนี่ยฮะแล้วก็แผ่นเน็บซินอินเด็กมานะครับเนี่ยจะเป็นเรื่องย่อเกี่ยวกับหนังนะครับ อันนี้คือหมอปราบผีต้มตุ๋นนะฮะไม่ใช่ต้มตุ๋นนะกำมะลอนะครับ จริงๆเขาแค่เป็นการแสดงในหนังนะครับ แล้วก็บอกว่าใครอยากบ้านใครมีแวมไพร์ก็ติดต่อเขาได้ครับ แล้วบังเอิญพระเอกอ่ะก็เชื่อว่าไอ้คนเนี้ยมันปราบผีได้ก็ไปชวนมาปราบผีนะครับ ไอ้หมอปราบผีว่ามันเป็นแค่การแสดงอ่าประมาณเนี้ยไอ้เพื่อนพระเอกก็ไม่เชื่อเหมือนกันครับผลท้ายก็โดนแวมไพร์งับไปกลายเป็นแวมไพร์นะครับคริสแลนดอนนี่ก็เป็นคนเดียวกับพระเอกเรื่องชักกี้นะครับ หนังปีหนึ่งเก้าแปดห้าโคลัมเบีย พิเจอร์เออหนังเรื่องนี้มีสองภาคนะครับ สร้างมาสองภาค ภาคสองก็จะเป็นเรื่องเรื่องต่อ จากภาคหนึ่งเนี่ยครับ แล้วก็โปสเตอร์ก็คล้ายๆกันนะครับ เปลี่ยนจากแค่ บ้านเป็น อพาร์ตเมนต์ของนักศึกษานะครับ โรงเรียนนะครับ ส่วน ได้หนังเรื่องนี้ได้กลับมารีเมคใหม่นะครับ รีเมคฉบับ ปีผมจำไม่ได้ปี สองพัน กว่านะครับ อีกสองภาคเหมือนกันนะครับ นำแสดงโดยโคลินฟาเรลนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ดี วี ดี ฉบับรีเมคมาแนะนำให้เพื่อนดูนะครับ สองภาคนะครับ ใครชอบหนังยุค แปดสิบ แวมไพร์ผมแนะนำให้เรื่องนี้เลยครับ หนังก็เนื้อเรื่องสู่สำเร็จยุค แปดสิบ นะครับ ไม่มีอะไรมากมายก็ดูได้เรื่อยๆนะครับ งาน makeup โอ้โหลืมบอกงาน makeup งาน makeup การออกแบบหน้าของ แวมไพร์ โอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับนะฮะ ตัวเนี้ย จะเป็นหน้าของรู้สึกว่าเป็นนางเอกนะฮะเนี่ย ปากฉีกอันนี้ครับ แล้วก็มีการแปลงร่าง เป็นข้างคงข้างคาวครับ เพราะว่าคือผมโตมาในยุค แปดสิบ นะครับ แล้ว ได้ดูหนังเรื่องนี้ครั้งแรกตอนเด็กๆนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าผมชอบมันนะครับ คือมันตึงตาตึงใจสมัยนั้นฮะเด็กๆเราดูแล้ว เฮ้ย มันสนุกมากนะครับไอ้แล้วก็เราก็มานั่งสงสัยข้างบ้านว่า เฮ้ย ข้างบ้านเนี่ยเราเป็นแวมไพร์ไหมอะไรมากคือสมัยเด็กๆนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ